สบายดีพี่น้องสบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน พบปกันนี่แหละกับช่องน้องเดือนพี่น้องเปิดภาพ เปิดภาพบรรยากาศมา เจอกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ๋ย แกงใส่กบ
เป็นใต้กระดอกกระเดี่ยดี
แกงใส่กบใส่หมากนอยพี่น้องเอ๋ยจีโร่เน้นๆผักกะแยงหอมหวนหวน
ช่องนี้
ผักกะแยงผักกะแยะพี่น้อง
ย้อน
ป๊าดโธ่ ตักถ้วยใหญ่ๆ
เห็ดกระเพงย้อนห้าม ย้อนย้อนย้อน
ผักกะแยะหอมหอยหอยพี่น้อง จีโร่เน้นๆ
ย้อนย้อนลูกย้อนย้อน ย้อนย้อนย้อน เสียได้
ภาพประสาทประคมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แม่น้องเดือนสิตักกับอันนี้ เห็ดกินอยู่เที่ยงหน้าหน่อยค่อยหักคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝีมือแม่แหล่แกง รสชาติบอกเลยว่าสุดยอด
บ่บ่บ่เอาไปเอากับยา
พี่น้อง คือมันเป็นตะกินแหละอันนี้ โธ่
หยุด หยุด
พ่อใหญ่เลิศบอกมาเนาะ
อยากออกอยู่มันน่ะไกลมันน่ะ
มันขาดอย่างบ่
อาจจะไปสอดนะ
เออฮะ
เพิ่นกะ
ป๊าดพี่น้อง
อุ้ยต้นกบใหญ่เด้อพ่ออะน่ะ
อืม
อ้าโธ่ เป็นตาแซ่บแท้เป็นตาลาดปาก
ไป กิน อืม
ผมมีเกียรติ
ป๊าดน้องเดือนสบายดีป่ะลุงงามๆลูกหล่ะ น้องเดือน
น้องเดือนยังค่าอยู่นั่น
น้องเดือนใหญ่สบายดีป่าลุง
<laughs> คุณแม่
เบิดสุขูสุคนนี่มาเด้อมากินแกงหน่อไม้น้ำกัน
นี่นะนี่คุณนี่ก็
น้องดาสบายดีลูกหล่ะ
น้องน้องล่าสบายดีป่ะลุงลูก
อืมสบายดีนะน้องไปเดินสบายดีป่ะลุง
สบายดีป่าลุงฝากติดตามช่องน้องเดือนในดอกขอบขอบปากก็ดวงนะ
โดยเอา
โอ้ยลูกข่อยจะตกน้องน้องล่าก็อยากสบายดีพี่น้อง
นะ อยากสบายดีจนตกเถียงนางงาม มามากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ตกค่ะ
แซ
สบายดีพี่น้อง
อุ้ยผุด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 ไปสบายดี
่บๆ
มาเด้อมาเด้อ
อ้าเจ้าผุดผุดผุด
มาไหมครับมา
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
มาแห่ครับ
เนี่ยน้องดา
สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้ป้าสร้างกว่าสิบ่ได้ออกมาพี่น้องเอ้ยป้าสร้างที่ข้าลกหญ้าลบนั่นลบนี่ได้ยินว่าเขาแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง ว้ายว้ายจะเป่ากล่อง เจ็บมังน้อยเจ้า
เอ้า
ว้ายน้องดาจะกินคือกันเลยนี่ อืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ขากบแซ่บๆ
น่ากินเลย
ขากบแซ่บๆวะป้าสร้างคอจากกระหล่างก็ไม่ชนเถอะ อันคากบใหญ่ๆนี่
เมื่อกี้นี้ไม่ได้จูบเลยค่ะ
ประสร้างซอบซอบ
อืม ให้เป่าก่อนอย่างกิน
ฮะเอากบ
แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยงอ่อนผักกระแยะพี่น้อง
ให้มังน้อยพร้อมได้
แต่บางน้อยจีรอเน้นๆโต๊ะกบใหญ่ๆตอนกบ
อืม
ตอนกบใหญ่ๆพี่น้องเลย
นี่พี่น้องตอนกบนะใหญ่ๆประสร้างจอง จอประสร้างมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยหลีกหันหลีกหนีขี้ข้านลกหญ้าดำกับเมื่อยเลยยินเขาว่าแกงหน่อไม้ใส่กบบริษัทประสร้างกันลี้วโลแลน แลนมากบ่แม่นเห็นแกกินดอกพี่น้อง <laughs> กะ มันคือเนื้อโปด
กินชุ่มเนาะ
<laughs> ของโปด
ของกินชุ่มพี่น้องเอ้ยต้องกินหลายคนจังแซ่บ
แก่เนาะ หมาเนาะ
อืมฮัลโหลสำนีผู้ได้กิน
ลองเดินยับไปลูก ให้ลูกยับไป
หมูจางนะบ่ได้คือหมองบวบได้ หมองบวบใส่นะจางมันใส่หมูจาง
อืม ทำใหญ่ๆเน้นๆพี่น้องเอ้ย อืม
เอ้ยเอาเลยดักเอา
ใจพี่น้อง
สุดยอดเพชรพี่น้อง
พริกบ่แม่
โดย
อืมนั่นน่ะผิดแล้วร้านเลย
พริกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันโมเมนตอนกบตัวนี้
อืมแม่นมามาเจ้เพิ่นพี่น้อง ก็สั่งบ่มากบ่มักผิดรอ
ตอนกบแล้วมา
อืม
ตอนกบก็ต้องมีแก้มเนี่ยได้จังหน่อย
เนาะ
อืม
อืมมื้อเช้าเขามาขายแมงกินหลีได้มื้อเช้า ที่บ้านนะ
เบิดบ่
โอ้ยมันว่าเอาเมื่อวานนี่นะมันเขาเฮือนนางเงินน่ะบ่ได้จูบจ้ำใส่จ้ำใส่
อืมมันจุดคือแจ้งกี่หรอ ทำไมมันจุดคือกี่หรอ
แมงกินหลีดแมงกินนายนั่น
อืม โอ้ย ท่านบุคายเห็นบุ บุคายคือชื่ออยู่
โอ้ยโอ้ย
ยังอ่ะ
หนักมัน
มันฮอด
ห่อ ปัดไปไปเลย อืม น้ำลูก
กับหมูแดงคือกัน หมูแดงกับ
มันยังกัด
มันจักความนะ
จับจับโลดนะ
อืม
จับมันจะจับโตมันออกก็ได้ มือไว้ไว้
นานหมอบ่ปลื้มเนี่ย
อืมอืมอืมแล้วก็ส่งอ้าวใส่เขาเลย
หมูแดงบ่
อืม
มันแดงไง
มันแดงเหมือนมันแดงไผ่
อืม
หมูดำบ่เห็นหมูแดงดอกนะ
มันแดงตัวโยงโยง
อืม บ่ครบเด้
มันหมักเจาะน้ำตาล
อืมมันขี้ข้านบ่จก บ่ครบมันขี้ข้านได้หมดแล้วน่ะ
ขั้นนั้น มันตอนที่เราจากย่อมนะจังหน่อยพี่น้อง
หยาบบ่แม่
ยับ อะไรยำบ่อยากแหลก
กินหมดเลยเนี่ย
เขียวปูเลยวะ
เห็ดหูหนูพี่น้อง
บ่เป็นหูหนูขาวสำเนาะหูหนูดำ
อืมครับ
ก็เอาเด้
เนี่ยเราเกี่ยวกันนะ มันก็แม่นบ่
ไป อืม
เราก็กินหมากอันนี้บ่กินบ่หมาก
อีกคำหน่อยเนาะเมื่อวานนี้คำบ้างใหญ่บ้างใหญ่จับ
อืม
อืม
กินข้าวนะ
อืม
อืม
อ้าว
อาจารย์นะเขามาห้าวยังเนี่ยจ้องเถื่อ ส่วนเงินเงิน
อืม
กินกับหมูเด้อ
กินมีหมูเลย
แข่งกันกิน
ไม่หมูยังคนกินผู้เดียวคนหิวเขาเนี่ย
อืม อ่ะเรากินข้าวบ่ลูก
อืม
อืม
อืมไม่ผู้หิว
สบายดีป่ะลุงดู
พูนทั้งพูนลูก หันใจบอกออกลูกกูเขาเต็ม ตัว
ที่รอพี่น้อง
เต็มปากเลย
สิไปหาแล้วไปส่องเมืองลูกกูจะเขาเต็ม
สบายดีลูก
สบายดีลูกหล่าผุนโอ้ยเอาเขาไปอ้าง จะความแท้
เผ็ดบ่
กำลังดื้อ
อืม เผ็ดพี่น้อง อืม
เย็นเด้
อากาศก็ดีพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นโซย
ดูก็ยังเพชรคือเก่าเนาะ
อันบ่หมาอันนี้เด่นมันแม่นะบ่ เริ่ม
ว่านนี้ร้อยคือบ่เพชรลูกเขาไปแกงบักเพชรหนึ่งว่าน
ก่อนเด้อ พอแล้วพอแล้ว
บ้าอุ้ย ตรงเลยตรงเลยเลย
ไม่
<laughs>
อืมตอนพาอีหุ่มไปแล้วปุ๋ยนะพาไปทาง
ยังบ่ได้ไปใส่
ยัง
ลองเดินไป
ยัง
อ้าว
หากระเจาะฮะ
ตาติ่งบอกว่าไป ยังเนาะ
ตัวย่างไปตัวย่างไงนะ
เป็นย่างสองสามต้นกองกันอยู่ลุม
อืม มันไปเลยเอานั้น แล้วเติบ
แต่เสียดายเนาะ
อยากกินน้ำบ้า
แต่เสียดายไหม
ท้องเขาเกิดเลยอ่ะ
อืม
จะเกินมาไหมเจ้าของ
อืมเห็นนุ่ม
ห้องมาเหลือกับพระเรือกับเลื่อย เรือ
ลองนั่นหน้าเขาแล้วเขาเสียใหม่
อืม
เพิ่นเขาอนุญาตเลยได้ก็ว่าแล้ว
อืม
เขาบอกอนุญาตก็ไม่คิดอะไร
อัน อย่างเสียหายกว่าตอนอยู่เนาะมันไปทานไปเนาะ
ไปหาที่แรกเนี่ย ที่ต่อไปก็สิยาเสียหาย
แห่งที่โซะ
อืม
มันสิหอดประมาณโกะทุ่มนั่นแหละครับมันก็สิหยุดหน่อย
หยุดแล้ว
มันใหญ่ มันยังน้อยอยู่
โอ้ยเสาโค้งไปเรื่อยๆอืม
พวกไปจนจำ มันที่สว่างฮะ
ตามหวยใหม่เลยแหละ
อืม
เป็นหวยใหม่เลยแล้วแบบเนี้ย
ที่สว่างแล้วก็ ใหญ่ได้บอลเฮาไปเอาดวงเห็นบ่
อืมเห็น
อัน หวยรัดอ่ะ
อืม
เอาไปเอาดวงเด้เดี๋ยวก็ไผ่นะหวยรัดอ่ะเปิด
อืม
อืมอืมดอกโกะ
ที่พังนั้น
เจือนไว้กระดอกดินเลย
อืม
อย่างเสียหายกว่า
เป็นดิน
หน้าห้างนั้นยังสุดขนาดเลย
เป็นดินตกเลย
สุดน่ะแล้วน้ำมึงมาเถอะ นาเข้ม
นี่มาจุดฮะ
ใช่
หวยกันแน่นี่แล้วนาเข้มหวย
ฮะ
ทั้งอ้นทั้งบางบอนอ้นขึ้น
น้องบอนก็เสียหาย
บางบอนก็สุดลง
นาดินทรายกันแนวนี่แหละ ก็คือทางดำเพิ่น
หนึ่ง หนึ่ง
สมัครอะไรนี่
แซ่บแห้งมั้งแม่
อืม
ไปแล้วบุญเพ่งสุดยอด
อืม
อืมน้องด่ากับพี่น้องเลย คลิป
บาสร้างบ่สุดยอดปานใดพี่น้องตอนกบเบิดยังตอนเดียว
อืม <laughs>
ไปใช้ค่ะ
นี่แม่น แม่นปลาแหล่เสื่องไว้พี่น้อง
คลิปนี้ก็สิอำมาอำลาพาจากแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องไปที่เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่นางเดือนหน่อยเด้
มันสาน้ำอยู่คนเดียวนั่นบก
อ พอกันคลิปหน้ากับสบายดี